อ่าละครับ ก็สวัสดีรุ่นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้มาพบกับช่อง เค เอฟ เอส ที นะครับ คือวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม IDENTITY V อีกเช่นเคยนะครับ เออ อี พี สองแล้วทุกคน เออ ครับ ตอนนี้ผมก็เล่นกับ สามศูนย์สาม นะครับ เออ ก็เล่นกันสองคนนะครับ ตอนนี้มาครับ เริ่มเกมกันเลยครับ เออ ครับ เฮ้ย ตานี้เจอผี เอ้ย เจอผีอะ เจอไอ้นักล่าตึงนะครับทุกคน เฮ้ยแม่ง เสียงมันดังแน่ผมมา เออ ประมาณนี้นะครับทุกคน เออ เสียงมันดังเกินนะครับ เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่รู้นะครับ เออ ผมจะไม่เปลี่ยนตัวนะครับ ผมก็จะใช้ตัวเดิมนะครับ นายผู้มีโชคนะครับ มีนามชื่อว่าดอนเซอร์นะครับทุกคน เพราะผมว่าตัวนี้มันก็โกงแล้วนะครับ เออ ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ เออ ขอเพิ่มมานะครับ ตอนนี้ ก็กดกันหมดแล้วนะครับ มานะครับทุกคน เออ มาอยู่ว่าเราจะได้เล่นด่านอะไรนะครับ ช้าหน่อยนะครับทุกคน อ่า มาแล้วทุกคน เฮ้ย ด่านนี้ผมไม่เคยเล่นนะ ไม่รู้ว่าเคยเล่นแล้ววะ ไม่รู้หรอกครับ เดี๋ยวผม คือผมปรับภาพสูงสุดนะครับ ปรับกราฟิกอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพได้อย่างคมชัด เอช ดี นะครับ เออ เพื่อทุกคนเลยนะเนี่ย โทรศัพท์จะกระตุกหรือกระตุกไม่รู้นะครับ ครับ คือเครื่องมันอยู่ใกล้ผมนะ ผมก็ต้องถอดรหัสก่อนเลยนะครับ เออ จะให้มันช็อตไม่ได้นะครับ ไม่งั้นนักล่าจะรู้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นักล่ามันใช้ skill อะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เฮ้ย หรืออันนี้เปล่าวะเนี่ย ภาพถ่าย แชะ ถ่ายไม่ได้นะทุกคน คือผมไม่รู้ ผมไม่อยู่กับพี่ เดี๋ยวผมก็ต้องไปหากล่องนะครับทุกคน มันเป็นกล่อง เออ มันเป็นกล่องแบบเนี้ย เออ เจอยาว่ะทุกคน เหมือนมีเพื่อนมาเปิดแล้วนะทุกคน เออ
ตอนเอ็งเอ็งเดินอะก็เดินดิ เดินได้เหรอ
รู้สึกว่ามันจะกระตุกนะครับทุกคน เพราะผม ไม่ครับ จริงๆมันก็ไม่กระตุกนะครับ เพราะไอเนี้ยเครื่องมันร้อนนะครับทุกคน
ไม่รู้
คือตอนนี้ผมอัดณเวลาเที่ยงเที่ยงกว่านะมันเครื่องมันร้อนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมก็มาเปิดกล่องนี้ก่อนนะครับทุกคนเออ เดี๋ยวผมเอาอะไรดีวะ เฮ้ยผมไม่เอาอะไรว่ะมันแบบ มันจะรู้สึกกระตุกนะครับทุกคนเออ เดี๋ยวผมขอเอาเอาอะไรดีวะเนี่ย ไม่เอาสมุดนี่นะทุกคน บันทึกการเดินทางนะทุกคนเออ มาเดี๋ยวผมก็จะไปทำเครื่องนะครับ บันทึกการเดินทางของเรานะมันจะช่วยให้เราแบบตัวย่อลงนะครับ แบบเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดู
ห้องเจ็ดตัว
เฮ้ยแสมศูนย์สามโดนนะครับทุกคนเออ เดี๋ยวผมต้องไปช่วยแสมศูนย์สามนะครับ เฮ้ยมันโดนอยู่ที่นู่นนะครับทุกคนเออ ผมไม่รู้ว่าตึงหรือไม่ตึง เฮ้ยผมว่าเออแต่มันจะตึงนะครับ เพราะผมดูจากโปรไฟล์นะครับทุกคน เฮ้ยแสมมันมีคนเหรอ
นี่
เฮ้ย เฮ้ย
นี่นี่
เฮ้ยมันมานะครับทุกคน อ่าตอนนี้ผมก็ช่วยเพื่อนเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะกลายร่างเป็นตัวเล็กนะครับ เออ มันมันไล่นะครับทุกคนมันไล่นะครับ
เออโดนรอบนี้แน่นอน
เอาดีดีดีเฮ้ยมันไล่แสมสามนะครับทุกคนเออมันมันไม่ได้ไล่ผมนะครับ เฮ้ยสามสามดูอีกแล้ว โอ้โหแม่งสามสามขี้ลมชิบหายนะครับทุกคน ครับเดี๋ยวผมต้องไปช่วยมันอีกแล้วครับ เออ แป๊บนะครับ
ป้าป้า
รอแป๊บนะมันมันเฝ้านะทุกคน เนี่ยมันเฝ้าอ่ะทุกคน เฮ้ยผมโดนนะผมโดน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  ช่วยแซมแซมผมก็จะกลับแล้วนะเออปั๊บเลตโก้ครับผมผมกลายเป็นตัวเล็กด้วยครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับเออ
มาหา
เอ้ยแม่งไอ้ที่แม่งมันกระตุกไม่พอมันผมโดนอีกโอ้แม่งเกินไป คือผมโดนนะครับแบบอือหือ ผมโดนจับนะครับทุกคนผมต้องการความช่วยเหลือนะครับมาช่วยฉันหน่อยเออ เฮ้ยเพื่อนผมอยู่ใกล้ว่ะเออแบบเออแม่งโคตรอาเออ เดี๋ยวผมขอฉีดยาก่อนนะครับทุกคน
มันไล่ผมมามันไล่มามันไล่มา เปล่าเปล่าเปล่าตายแล้วตายแล้ว
สามสามโดนอีกแล้วนะครับทุกคนเออ เฮ้ยสามสามโดนจับนะครับ
ไปละไปละไปละ
สามสามแตกนะครับทุกคนเออเออเออ ไปแล้วครับผมไปแล้วครับเออเอาดิผมไปแล้วครับทุกคนเออเออ ผมไปถอดรหัสเครื่องก่อนนะครับทุกคนเลยมันยังเหลืออีกสามเครื่องนะครับทุกคนเออ
ไหนเดินไหนเดินไหน หมอแตก
ผมขอฉีดยาก่อนนะครับผมก็โดนนะครับเมื่อกี้นะครับ นี่หมอโดนอีกแล้วนะครับทุกคนเออ ครับผมขอถอดรหัสเครื่องก่อนนะครับ เฮ้ย เหมือนว่ายาจะไม่พอนะครับผมนะผมถอดรหัสเครื่องก่อนนะครับ เฮ้ยผมโดนอีกแล้วป่ะ
กำลังมากำลังมา
แม่ง ไอ้ตัวนี้มันตึงนะทุกคนเออ ตอนนี้หมอก็โดนนะ เฮ้ยหมอรอดแล้วนะทุกคนเออเพื่อนไปช่วยเมื่อกี้นะเดี๋ยวผมต้องหากล่องนะครับไอ้กล่องแดงๆนะทุกคนเออเดี๋ยวผมเจอแล้วป่ะ ผมกล้าได้มาตัวน้อยก่อนนะครับ เฮ้ยผีมันอยู่ไกลนะทุกคน ขึ้นล่างแป๊บ เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างล่างเนี่ย เออ ผมเอาอะไรดีวะ เอาเอาเอายาก่อนนะทุกคนเลย เอาหมอแตกนะครับทุกคนเห็นไหมมันปิวแล้วฟิว เฮ้ยมันเจออีกแล้วอ่ะแม่งทุกคน มันใช้ skill อะไรก็ไม่รู้นะ แบบ เหลืออีกสองเครื่องนะทุกคนเออ มาดูกันว่าผมจะรอดหรือเปล่านะ เฮ้ยเครื่องนี้มันทำเสร็จแล้วนี่หว่า เอาเครื่องตรงหน้านี้นะทุกคนเลย เพื่อนล้มอีกแล้วนะครับทุกคน ผมต้องขออภัยเสียงรถด้วยนะครับ เออแบบ บ้านอยู่ใกล้ถนนนะครับเออ เอ้ยผมลืมกดแห้งพลาดว่ะ เดี๋ยวผมขอไปช่วยเพื่อนก่อนนะเออ เดี๋ยวผมหาก่อนเพื่อนผมอยู่ไหนนี่ อ่าเพื่อน เพื่อนผมมันจับอ๋อผมเจอละ สงสัยมันจะเฝ้านะทุกคน เฮ้ยมันเฝ้านะทุกคน เออมันเจอผมมันเจอผมมันเจอผม มันเจอผมมันเจอผม เอาแม่ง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 ผมผมผมโดนผมโดนเฮ้ยแม่งโดนทีเดียวแตกไอ้เหี้ยแม่งเกินไป เกินไปบางทีก็เกินไป เพื่อนกดยอมแพ้นะเออ เฮ้ยมันติดมันติดอะไรวะนี่ เฮ้ย เอา แพ้นะครับทุกคนเออแบบเจอคนตึงนะครับ แพ้นะครับทุกคนอ่ะนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพิ่มเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนเออ เดี๋ยวตาหน้าผมจะมาเล่นเป็นไอ้นักล่าต่อนะครับทุกคนเลย